นี่แหละครับคือคณะกรรมการของเราขอเสียงปรบมือด้วยนะครับทำงานอย่างหนักมากจริงๆ
ถูกต้องแล้วนะครับพัดเอาละครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และตอนนี้ครับสำหรับรางวัลสุดยอดผู้บริหารแห่งปี Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่
จากจุดเริ่มต้นที่มีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมใช้ความเชี่ยวชาญ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการผลักดันธุรกิจ จนได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ ดับเบิลยู เอช เอ Group ขึ้นมาเป็นบริษัทชั้นนำของไทย จากจุดเริ่มต้นจนมาถึงวันนี้ บริษัทยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของผู้บริหาร เพื่อสร้างสังคมที่ดี พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ขอแสดงความยินดีกับคุณจรีพรจารุกรสกุลครับ ประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับและในลำดับนี้นะครับผมขอเรียนเชิญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิราพรสินธุไพรครับให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ
เรียนเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงแกร่งนะฮะทั้งสองท่านเลยนะครับ การที่จะเป็นสุดยอดผู้บริหารแห่งปีนะครับผมและเป็น working woman ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากครับ
ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบริเวณตรงนี้กันด้วยนะฮะกล้องไหนสามารถยกมือได้เลยนะฮะ กล้องตรงกลางได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าหลังจากนี้
ครับ
ไม่ได้มารับรางวัลเฉยๆใช่ไหมครับพี่แบงค์
อ่าใช่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมีแนวคิดนะครับผมแล้วก็หลักการในการปฏิบัตินะครับผมซึ่งคุณจริพรจะมาแชร์กับทุกท่านด้วยครับ